มีไม่เห็นบ่อยนักหรอกครับที่นักเตะจะออกมาปฏิเสธเรื่องเบอร์เสื้อทั้งที่ยังไม่ได้มีการย้ายสโมสร เพราะก่อนหน้านี้ครับฟลอเรนเวียสได้มีการออกมาปฏิเสธกระแสดราม่าที่ว่าเขาต้องการเบอร์ 10 ของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ถ้าหากย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลวันนั้นฟลอเรนเวียสนะครับมีการ confirm ยืนยันอย่างชัดเจนครับว่าเขาเคารพผู้เล่น และไม่ต้องการให้แฟนๆเนี่ยเชื่อทุกอย่างตามที่สื่อรายงาน ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และก็ความคิดที่ดีของเจ้าตัวครับรู้ว่าอะไรคืออะไรไม่ได้ทำตัวเป็นซูเปอร์สตาร์และเข้าใจดีว่าแม็กก้าเนี่ยสำคัญกับลิเวอร์พูลมากแค่ไหน ฉะนั้นถ้าหากดีลทุกอย่างลุล่วงฟลอเรนเวียสเลือกย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลจริงๆ จากกระแสที่มันเกิดขึ้นครับจารย์ฮายกระจายเรื่องจะมาลองวิเคราะห์กันว่านักเตะรายนี้มีโอกาสใส่เบอร์ไหนให้กับลิเวอร์พูลถ้าไม่ใช่เบอร์ 10 เบอร์แรกเลยครับเป็นเบอร์ 27 ครับเบอร์ 27 นะครับอาจจะเป็นเลขที่มันไกลจากความคิดของหลายๆคนมากไปหน่อย เพราะว่าเป็นเลขที่แทบไม่มีใครใส่เลย แล้วก็ไม่ได้บ่งบอกถึงความสำคัญ ไม่ได้บ่งบอกถึงการเป็นตำแหน่ง playmaker แต่ว่าหมายเลข 27 ครับมันมีความหมายในตัวของฟลอเรนเวียสเหมือนกัน เนื่องจากเบอร์ 27 นะครับมันมีความหมายพิเศษสำหรับฟลอเรนเวียสครับเพราะว่าเป็นเบอร์ที่เขาเนี่ยใช้ในการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครั้งแรกในตอนฤดูกาล 2019 ถึง 2020 จนถึงฤดูกาล 2022 ถึง 23 ครับก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาเป็นหมายเลข 10 ในฤดูกาล 2023 ฉะนั้นถ้าหากว่าฟลอเรนเวียสนะครับมาอยู่กับลิเวอร์พูลจริงๆ อาจจะเป็นการเชื่อมโยงครับไปถึงจุดเริ่มต้นความทรงจำดีๆในตอนที่เขาเนี่ยเดบิวต์กับเลเวอร์คูเซ่นก็เป็นได้ ซึ่งณตอนนี้นะครับหมายเลข 27 นะฮะยังไม่มีใครจับจองนับตั้งแต่ที่ดาร์วินนูนเยสเปลี่ยนมาสวมหมายเลข 9 ให้กับลิเวอร์พูลสรุปแล้วครับโอกาสที่เวียสนะครับจะใส่เบอร์ 27 ถ้าหากมันอยู่กับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ ถือว่ามีโอกาสสูงมากเหมือนกัน เพราะว่าไม่ต้องมาแย่งกับใครเลยครับ ถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลคนไหนย้ายออกจากทีมอีกแล้ว ดังนั้นแฟนๆเดอะค็อปครับ ถ้าเวียสย้ายมาจริงๆ และเขาเลือกเบอร์นี้จริงๆนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเสื้อตัวนี้ขายดีแบบเทน้ำเทท่าอย่างแน่นอน เบอร์ที่ 2 ครับนั่นคือหมายเลข 7 ครับเบอร์ 7 เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ไอคอนของลิเวอร์พูลนะครับ เป็นเบอร์ตำนานที่อยู่บนหลังเสื้อของนักเตะอย่างเคนนี่ ดัลกลิช สตีฟแม็กมานามาน หลุยส์ซัวเรส เจมส์มิลเนอร์ เป็นต้น และปัจจุบันครับเป็นเบอร์ของหลุยส์ดิอาซปีกตัวจี๊ดทีมชาติโคลัมเบีย ซึ่งเป็น key man สำคัญนะครับ ช่วยให้หงแดงเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เพิ่งจบลงไปที่ผ่านมานี่เอง อย่างไรก็ตามหลุยส์ดิอาซทำท่าว่าเขาเหมือนจะออกจากถิ่นแอนฟิลด์โดยมีการโพสต์ขอบคุณแฝงนัยยะเรื่องการอำลาเช่นเดียวกับเกราปอนเช่ครับแฟนสาวของเขาก็ได้โพสต์เชิงสรรเสริญกองเชียร์ลิเวอร์พูลแต่มันทำให้เดอะค็อปเนี่ยรู้สึกเอ๊ะบางส่วนมันเหมือนว่าเป็นการโพสต์อำลาย้ายทีมมากกว่าหรือเปล่า ซึ่งมีทีมอย่างบาร์เซโลนาครับให้ความสนใจอยากได้ตัวหลุยส์ดิอาซไปร่วมทีม รวมไปถึงอัลนาเซอร์สโมสรในลีกซาอุดิโปรลีกครับที่เตรียมจะยื่นข้อเสนอสูงสุดถึง 85 ล้านยูโร ดังนั้นถ้าหากว่าอัลนาเซอร์นะครับบ้าจี้ยื่นราคานี้มาจริง ผมเชื่อเลยว่าบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลแทบจะไม่ต้องคิดเลยว่าจะปล่อยหรือรั้งตัวเอาไว้ เพราะว่าต่อให้สัญญาเนี่ยเหลืออีก2ปีนะครับแต่ลิเวอร์พูลณตอนนี้ไม่คิดต่อสัญญาดูแล้วมีโอกาสย้ายทีมเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าดีอาร์สยังอยู่นะครับโอกาสที่เวียสจะได้สวมเบอร์7เนี่ยบอกเลยว่าแทบไม่มี เพราะว่าโดยธรรมเนียมแล้วนะครับนักเตะในทีมเนี่ยจะไม่มีการสลับเบอร์กันแบบไม่มีเหตุผล ยกเว้นกรณีย้ายทีมครับดังนั้นถ้าดีอาร์สย้ายจริงๆในซัมเมอร์นี้เบอร์ 7 ก็จะว่างลงและนี่แหละครับเป็นเบอร์ที่เหมาะมากๆกับฟลอเรนเวียสนะครับเพราะเขาเล่นแบบแนวรุกตัวอิสระคล้ายเบอร์ 7 สมัยใหม่ครับ vision เนี่ยบอกเลยว่าสุดตีน ยิงเองก็ได้จ่ายเองก็เก่ง ถ้าเจ้าตัวนะฮะต้องการสร้างภาพลักษณ์เป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของหงแดงเบอร์ 7 นี่แหละครับถือว่าเป็นทางเลือกที่ทรงพลังมากๆ เบอร์ต่อมาครับนั่นคือหมายเลข 9 ฮะ เบอร์ 9 เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเบอร์นะครับที่อาจจะว่างลงในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะว่าเจ้าของสัมปทานคนปัจจุบันอย่างดาร์วิน นูนเยส มีข่าวตลอดว่าเตรียมจะโดนโละออกจากทีม เพราะว่าเขาครับเหมือนจะกลายเป็นส่วนเกินในแผนของอาร์เนอ สล็อตไปแล้ว เพราะว่าผลงานในสนามแล้วก็พฤติกรรมนอกสนามบางอย่างนะครับทำให้นูนเยสเนี่ยกับลิเวอร์พูลอาจจะไปต่อกันไม่ได้ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับนูนเยสเองก็ได้ส่อแววบอกใบ้ว่าอาจจะอำลาถิ่นลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน เมื่อเขาครับได้โพสต์ภาพฉลองแชมป์นะครับบนรถแห่ขบวนพาเหรดพร้อมระบุข้อความว่าจะไม่มีวันลืมเลือนขอบคุณลิเวอร์พูลท่ามกลางกระแสนะครับที่แอตเลติโกมาดริดให้ความสนใจ ถ้าถามว่านูนเยสย้ายทีมแล้วเบอร์ 9 ว่างลง มีโอกาสไหมที่เวียสจะมาสวมใส่หมายเลขนี้ เพราะว่าเบอร์ 9 เนี่ยมันสื่อไปถึงพวกกองหน้าตัวเป้ามากกว่า แต่นี่มันคือฟุตบอลยุคโมเดิร์นครับนักเตะหมายเลข 9 ไม่ได้ปักหลักเป็นแค่กองหน้าคอยยิงประตูอีกแล้ว มีตำแหน่ง false nine เกิดขึ้นครับแบบที่โรเบโต ฟิร์มิโนเนี่ยเคยสร้างผลงานกับลิเวอร์พูลเอาไว้ จริงอยู่ที่เวียสคือนักเตะ playmaker แต่ใส่เบอร์ 9 เนี่ยมันก็หมายถึงการเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันครับถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วเขาย้ายมาร่วมทีม เพราะว่าฟุตบอลยุคสมัยใหม่ครับนักเตะระดับโลกเนี่ยก็เลือกสวมเบอร์ 9 กันหลายคน เช่นเออร์ลิงฮาแลนด์คิเลียนเอ็มบัปเป้ครั้งหนึ่งครับตำนานอย่างคริสเตียโน Ronaldo นะครับก็เคยใส่หมายเลข 9 ในช่วงแรกนะครับที่ไปอยู่กับเรอัลมาดริดเช่นเดียวกัน เบอร์ต่อมาครับเบอร์ 14 สำหรับยุคเด็ก 90 เป็นต้นมานะครับจะคุ้นเคยคุ้นชินกับหมายเลขนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าหมายเลขนี้ถูกจดจำอยู่ในความทรงจำว่าเป็นเบอร์ของพวกนักเตะตัวรุก และไม่ได้จำเจด้วยว่าจะต้องเป็นตำแหน่งไหน ซึ่งเบอร์ 14 นะครับที่แฟนบอลจดจำมากที่สุดคงหนีไม่พ้นนี่เลยฮะเธียรี่อองรีครับตำนานกองหน้าอาร์เซนอลยุคไร้พ่าย หรือถ้าเป็นลิเวอร์พูลนะครับเบอร์นี้ผมเชื่อว่าหลายคนเด้งขึ้นมาเลยครับชาบีอลองโซปัจจุบันนะครับหมายเลข 14 ของลิเวอร์พูลคือเฟเดริโก เคียซ่าแนวรุกตัวสำรองที่ณตอนนี้เนี่ยโอกาสย้ายทีมก็สูงครับซีซั่นก่อนลงไปแค่โอ้โห 5-6 เกมนะครับในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตดูแล้วไม่น่าไปต่อกับทีม เพราะมีข่าวว่านาโปลีเอซีมิลานอาจจะดึงตัวไปร่วมทีม เชื่อว่าโอกาสย้ายทีมของเคียซ่าเนี่ยมีสูงมาก ถ้าขืนอยู่ต่อไปนะครับคงเป็นสำรองยาวๆ และอาจจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 กับอิตาลีเป็นแน่แท้ ดังนั้นนะครับถ้าเคียซ่าย้ายทีมเบอร์ 14 จะว่างลง ถือว่าเป็นโอกาสอันดีฮะที่เวียสจะเลือกเบอร์ 14 มาใส่ เพราะว่ามันสื่อไปถึงความเป็นตัวรุกที่สำคัญครับเป็นอดีตเจ้าของนายเก่าของเขาอย่างชาบิอลองโซด้วย เพื่อเป็นการรำลึกและเป็นการตามรอยนักเตะที่สาวกเดอะค็อปทั่วโลกยังคงคิดถึงการใส่หมายเลขนี้ครับถือว่าเป็นอะไรที่มันดีงามมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องรอให้ลิเวอร์พูลเนี่ยปิดดีลให้เร็วที่สุดมิเช่นนั้นสิ่งที่เราวิเคราะห์กันมาจะกลายเป็นเพียงแค่ความหวังลมๆแล้งๆทันที ส่วนอีกหนึ่งเบอร์ที่เวียสนะครับใส่ให้กับทีมชาติเยอรมันนั่นคือเบอร์ 17 ไม่ต้องหวังเลยครับ เพราะว่าเลขนี้เป็นของมหาเทพเคอร์ติสโจนแค่เอ่ยชื่อคุณก็คิดผิดแล้วครับ และคุณละฮะคิดว่าถ้าฟลอเรนเวียสมาจริงๆ จะสวมใส่เบอร์อะไรครับ ลองมาวิเคราะห์ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วนวันนี้จารย์ฮายขอไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้สวัสดีครับ